RaengBanDunJai ให้เสียงภาษาไทย สถานการณ์เป็นยังไงบ้างไมเคิลพ่อไปหรือยัง ขอฉันดูให้แน่ใจก่อน พ่อไปแล้วแหละจอนนี่ น่าจะปฏิบัติการได้แล้วนะ งั้นเราก็มาเริ่มปฏิบัติการได้ ภารกิจครั้งนี้ห้ามผิดพลาดโดยเด็ดขาด ไปลุยกันเลยดีกว่าจอนนี่ ภารกิจครั้งนี้ ฉันจะปฏิบัติการเอง ส่วนนาย ออกไปดูข้างนอก เร็วเร็ว เร็วเร็วจอนนี่ ไมเคิล ไม่มีเวลาแล้วเพื่อน เร็ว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 พ่อจะมาแล้ว เหลือเวลาอีก27วิเท่านั้นเร็ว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  ปัดโธ่จะเร่งทำไมจอนนี่ ขอแค่20วิฉันก็ทำสำเร็จแล้ว รอเดี๋ยวสิ ไมเคิลระวังสายสีแดงนะ ระวังให้ดี โธ่ไว้จะพูดมากทำไมฉันเสียสมาธินะใจเย็นๆสิ เดี๋ยวฉันจัดการเองงานนี้ อย่าทำเป็นเก่งเกินไปผิดพลาดนิดเดียวเราจะไม่มีที่ซุกหัวนอน เข้าใจแล้วเพื่อนเข้าใจแล้วเพื่อนงั้นนายเข้ามาทำฉันจะออกไปคุมเชิงเอง เฮ้ยจอนนี่นั่นมันสายแต่นะโว้ย ดูที่สายสีน้ำเงินดิ รู้น่า มือมันลั่นระวังหน่อยแล้วกัน จอนนี่ เร็ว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  เหลืออีก15วิ อย่าเร่งสิไมเคิลฉันก็พยายามอยู่ นายรู้ไหมนายทำให้ฉันเสียสมาธินะรู้เปล่าโอ้ย ไปทำงานต่อเลยจอนนี่ เหลืออีก5วินาทีเท่านั้นจอนนี่ เร็ว เร็ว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 จอนนี่ จอนนี่